ผมวันนี้กับผม Nominasai นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมผมก็ต้องมาบอกทุกคนนะครับผมว่า อ่า collabo หน้าเป็นเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์อย่างที่ผมคิดไว้อย่างแน่นอนนะครับผมก็คือเบาะแสมันออกมาครบเครื่องขนาดนี้ มันก็คือโตเกียวรีเวนเจอร์นั่นแหละนะครับผมอ่าเท่าที่เราเห็น teaser เมื่อกี้ไปนะครับผมรู้สึกว่าป้อมก็จะเป็นไมกี้นะครับผมแล้วก็มีตัวละครไมกี้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะไมกี้อะไรนักหนานะครับผมผมอยากให้ป้อมมันเป็นตัวอื่นอะอย่างเช่นฮินะอย่างเงี้ยฮินะไม่มาเลยนะผมรู้สึก อ่าอยากให้ฮินะมากมามากเลยนะอ่า โอเคนะครับผมก็ทุกคนก็ ตัวแจกฟรีก็น่าจะเป็นบอสของไอ้ไอ้แก๊งแบ็กดากอนนะครับผมยังมีอยู่คนเดียวนะครับผมที่เอามานะครับผม อ่าตามตรงตามคำใบ้นะครับผมตัวละครแนวชายล้วนนะครับผมก็คือเป็นแนวนักเลงนะครับผมผมสีน้ำเงินก็จะเป็นตัวของอ่าชิบะไทจูนะครับผมก็คือเป็น อ่าบอสของแก๊งแบ็กดากอนนะครับผมจะมีผมมีความน้ำเงินเข้มอะครับผมก็คือเป็น อ่าชิบะไทจูนั่นแหละนะครับผมเอาพูดง่ายๆก็คือนะครับผม ตัวละครมีการเปลี่ยนสีของทรงผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาเคมิจิหรือว่าไมกี้นะครับผมก็มีการเปลี่ยนสีของทรงผมกันทั้งนั้นนะครับผมในเรื่องนี้นะครับผมอ่าพระเอกมีความสามารถด้านกีฬา จะเราจะดูถ้าหากว่าใครที่ดูมาเนี่ยเราจะรู้ได้นะครับผมว่าพระเอกมีช่วงที่ติดโบว์ลิ่งมากก็คือเป็นความสามารถด้านกีฬานะครับผมก็คือเขาทำ strike ได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่ ไม่สู้อ่าคุณ อักไคนะครับผมอ่าคุณเจ้าอักไคนะครับผม อ่าก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม collabo ก็เป็นอันที่แน่ชัดแล้วนะครับผมคู่เทพก็จะเป็นทาเคมิจิกับอ่าไมกี้นะครับผมส่วนตัวที่มาอีกก็จะเป็นจิฟุยุแล้วก็ดาเคนนะครับผมอ่าตัวแจกฟรีน่าจะเป็น ตัวแจกฟรีน่าจะเป็นอ่าชิบะไทจูนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมและเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อาวุธนะครับผมสามชิ้นที่เป็นแปดดาวนะครับผมแล้วก็มีอ่าเจ็ดดาวมาด้วยหกดาวมาด้วยนะครับผมประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ รอรอเปิดหากันดูนะครับผมว่ามันจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะวันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลกันคร่าวๆนะครับผมเพราะว่าผมบอกแล้วนะครับผมว่ามันต้องเป็นเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับผมอ่าวันนี้ก็ปิดลีกเดี๋ยวเรามารับรูบี้รอกันเลยนะครับผม ผมค่อนข้างจะใจขาดเลยนะครับผมก็ค่อนข้างจะ อยาก ที่จะแบบ ผมก็ค่อนข้างที่จะรอคอยอย่างยาวนานอยู่เหมือนกันนะ collabo เรื่องนี้นะครับผมแล้วผมไปดูจบมาแล้วซีซั่นสองซีซั่นเลยนะครับผมแล้วผมอยากไปดูซีซั่นสามนะครับผมใครที่อยากดูซีซั่นสามก็ไปดูได้ในแอป Disney เลยนะครับผม Disney Plus หรือเปล่านะผมไม่มั่นใจในชื่อเหมือนกันนะนะผมเหมือนจะมีอยู่นะครับผมผมก็จะไปหาโหลดมาดูนะครับผมอ่าแล้วก็ดองเพชรรอเลยนะครับผมเอ๊ะหรือผมจะเปิดเอาห่วงยางดีวะ ไม่ดีกว่าครับผมผมจะเปิด collabo รอบหน้านะผมเพราะผมอยากได้เกียร์มันมากเลยนะผมเพราะว่าเกียร์ collabo นะครับผมเกียร์ที่ rare นะครับผมเพราะถ้าหมดเดือนไปแล้วจะไม่มีทางเอากลับมาอีกแล้วแน่นอนนะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นคลิปเฉลยเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่นะใครที่เอ่อรอ collabo เรื่องนี้เหมือนผมก็ค่อนข้างจะต้องดีใจกันอย่างแน่นอนนะใช่ไหมล่ะครับผมอ่าก็เป็นสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมไม่ก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาดู collabo เรื่องนี้ที่ผมจะไปดูซีรีส์เรื่องนี้นะผมผมก็เคยไม่ชอบนะอะไรก็ไม่รู้เรื่องต่อยตีกันนะครับผมมันค่อนข้างจะป่าเถื่อนสำหรับผมมากเลยอ่ะผมก็เลยไม่ไม่ค่อยชอบนะครับผมแต่ว่าถ้าผมมาดูแล้วเนี่ยแม่งเห็นอารมณ์ครบรสเว้ยผมรู้สึกอยากให้พระเอกมันช่วยฮินะได้มากเลยนะนะครับผมและมังงะก็ยังไม่ไม่จบใช่ไหมผมผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะใครที่เป็นแฟนโตมันก็ช่วยมาบอกผมหน่อยก็ดีนะครับผมและผมเพิ่งดูจบไปสองซีซั่นนะครับผมซีซั่นที่สองเนี่ยรู้สึกว่าไมกี้จะตุยเย่นะครับผมแล้วก็ไม่ตุยหรอกครับผมพระเอกก็จะย้อนเวลากลับไปอีกรอบนึงนะครับผมและรอบนี้มีไปมีเรื่องกับแก๊งอ่าโกโยโกฮาม่าอะไรนี่แหละนะครับผมก็ก็ยังจะเป็นในเรื่องยาวต่อไปนะครับผมอ่าทุกคนผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะซีซั่นสามก็จะมาเดือนหน้าแล้วนะครับผมผมก็รอดูอยู่เหมือนกันนะครับผมผมนี่แบบเลือกเวลาในการดูโตเกียวรีเวนเจอร์ได้เร็วมากเลยนะค่อนข้างจะดูดีนะครับอ่ะใครที่เตรียมของรอยังไงก็มาคอมเมนต์กันบอกสักนิดนึงนะครับผมส่วนผมมี ไอ ดี หลักที่มีอ่าคูปองอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบคูปองแถมมีเพชรเหลืออีกเพียบนะผมที่ผมยังไม่ได้ทำการไปหามานะผมมันยังเหลืออีกเยอะนะครับผมแน่นอนว่าเดือนหน้าผมต้องได้ไมกี้กับทาเคมิจิใน ไอ ดี สาม อย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากว่าไม่ได้เนี่ยผมก็คงจะเศร้าอย่างมากเลยนะครับผมอ่าผมรู้วิธีเปิดรู้เทคนิคเปิดแล้วนะครับผมผมก็แค่เปิดในรอบที่มันเพิ่มโอกาสนะครับผมผมจะไม่เปิดแบบสุ่มๆสี่สุ่มห้าแล้วครับผมและเกียร์ผมก็ต้องเปิดมาให้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่าใครที่รออยู่มันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมผมจะได้รู้สึกว่ามีคนกำลังรอคอยเรื่องเดียวกันกับผมนะผมอยากได้มากผมอยากได้ทุกตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นจิฟูยุหรือดาเคนมันก็เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบนะครับผมโดยเฉพาะจิฟูยุเนี่ยเขามีความค่อนข้างจะเคารพในพระเอกถึงจะมีความเพี้ยนที่เชื่อเรื่องที่พระเอกย้อนเวลาได้ก็เถอะนะครับผมก็แต่ก็เป็นสีสันของเรื่องนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไม่มีใครคิดนะครับผมว่าการย้อนเวลากับนักเลงมันจะเข้ากันเลยนะครับผมจากใจผมผมคิดว่าผู้แต่งน่าจะมีประสบการณ์นะครับผมน่าจะเป็นคนที่มีอายุและก็ในวัยเด็กของผู้แต่งนะครับผมอาจจะมีการพวกยังกี้นะครับผมเพราะในสังคมญี่ปุ่นสมัยก่อนนะครับผมนักเลงจะเป็นสิ่งที่ดูเท่มากเลยนะครับผมแต่ว่าเทรนด์ของนักเลงเนี่ยมันก็ได้หาดหายไปนะครับผมแต่ว่าการมาของโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยมันน่าจะทำให้อ่าเสน่ห์ของการเป็นนักเลงเนี่ยมันก็หวนกลับมานะครับผมและนักเลงนะครับผมก็มีเกียรติของนักเลงเช่นเดียวกันนะเท่าที่ผมสืบสืบมานะครับผม จะสังเกตว่าแก๊งแบ็กดากอนเนี่ยจะเป็นแก๊งที่ทำร้ายผู้หญิงทำร้ายคนแก่ทำร้ายทุกคนนะครับผมพร้อมจะฆ่าทุกคนเลยนะครับผมแต่แก๊งโตเกียวหรือโตโตมันนะครับผมจะไม่ลงมือกับผู้หญิงหรือลงมือกับคนแก่ หรือไม่ลงมือกับคนไม่มีทางสู้นะครับผมยกเว้นแต่เขาจะ โมโหหรือกดเกลียดแค้นจริงๆนะครับผมอ่าสังเกตได้ว่ามันจะมีความแตกต่างกันนะระหว่างพระเอกกับตัวร้ายนะครับผมสังเกตได้เลยว่าพวกเขาจะมีเกียรติของเขาอยู่ไม่น้อยเลยเช่นเดียวกันนะครับผม อ่ะเราต้องมาเราติดตามกันชมกันดูนะครับผมว่าทาเคมิจิจะสามารถช่วยฮินะได้ไหมและเรือเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมจะทำยังไงนะครับผม ให้แก๊งโตมันยังคงยิ่งใหญ่และยังคงคุณ ยังคงความอ่าความเป็นเกียรตินะครับผมความเป็นมืออาชีพเป็นนักเลงที่แท้จริงของพวกเขาไปจนถึงอนาคตอ่าเป็นอันตื่นเต้นเลยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย